อวนแบบนี้เนี่ยก็จะวางฝางคลองใช่ไหมนายพาน โดนเหรอ
ดอกหมาก
นายพานบอกมีลุ้นนะมาอยู่หัวอวนเลยใช่ไหม ยังโดนเหรออุ้ยตัวใหญ่ อุ้ยใหญ่มากครับ สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ ครับ วันนี้จะพามาลงอวนปลากระพงนี่ อวนเขียวนะครับอวนปลากระพงแดงกระพงขาว ปลาบูก็ติดนะนายพาน
ติดหมด
อ่ะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มพิธีการด้วยกันครับว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง อวนแบบนี้เนี่ยก็จะวางฝางคลองใช่ไหมนายพาน
วางฟางข้อง
แล้วก็วางบนหัวโขดอะเนาะ หัวโขดก็คือ ท้องท้องคลองที่มันเป็น ลานทรายที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นโขดอะเวลาน้ำแห้งมันจะโผล่ใช่ไหม ปล่อยเสร็จแล้วก็มาไล่เนื้ออวนหน่อยนะนายพานนะ <laughs> คลองนี่มันค่อนข้างจะ มีกิ่งมงกิ่งไม้อยู่ครับเอาให้ ตีนมันตกลงไปถึงพื้นคลองให้ได้ เนี่ยลักษณะการวางก็จะแบบนี้ครับวางพาดคลองเลย นั่นนะครับ เรียบร้อยเรามีอวนหนึ่งหัวนะลองมาลุ้นกันครับคลิปนี้ เดี๋ยวไล่หัวนู้นเสร็จก็จบแล้วเนาะ จะมากู้เนี่ยตอนช่วงค่ำนะครับ แล้วก็ อีกรอบหนึ่งก็ช่วงเช้าเลยกู้สองรอบครับผม อ่ะก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนค่ำครับตอนมา เลาะดูกัน จะมีไม่มีเนาะ ตอนนี้ก็กลับกันก่อนครับ มาครับได้เวลา <laughs> เดี๋ยวไปเลาะดูกันครับ
เสา เสาตีนก่อนมั้ง อยู่นะครับติดอยู่เนี่ยมันต้องเอาเรือไปฝั่งนู้น
ใช่ใช่
เรือตรงฝั่งนู้นนะหรือฝั่งนี้
ขยะติดเยอะนะนายพราน
อืมอ้าวมีตัวมีตัว
อะไรอ่ะ โดนเหรอ
ดอกหมาก
ฮะ
หมาก
โอ้ยตัวใหญ่เนี่ย ปลดเลยครับปลดเลยตัวแรกมาแล้ว โอ้โหถ้าดอกหมากหรือแบบนี้ถือว่าตัวใหญ่นะนายพรานเนาะ
อืม
โอ้ดูนะ ไซส์สวยเลยครับนี่ ปลาดอกหมากใช่ไหม
ปลาดอกหมาก
อืม อ่ะยังเป็นปะ
เป็นเป็น
นี่ตัวแรกมา <laughs> ดูกันต่อครับ
เรือหรือเปล่า
อวนเรามัน ไม่ยาวมากนะนายพรานนะ
อืม
ข้ามคลองกำลังกำลังดีครับแล้ว เรากำลังทำเพิ่มอีกหนึ่งหัว จะได้มีลุ้นกว่านี้
ปัดมาปัดมาปัดมา
เนี่ยครับตรงเนี้ย เป็นโขดไปแล้วเนี่ยที่เราบอกแล้วว่าระวังเลาะโขดเนี่ยครับ พอน้ำแห้งมันจะตกโขดพอดีแล้วเดี๋ยวเราลุ้นเช้าครับเป็นช่วงหัวน้ำขึ้นอีกรอบนึง มีไหม หมดเนาะ ก็ได้ปลาดอกหมากไว้ตัวเดียวครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งพรุ่งนี้เช้า ให้ดูปลาอีกสักทีนะครับ นี่ ดอกหมากแบบนี้ถือว่าใจครับนี่ เป็นฝ่ามือเลยอ่ะ อ่า ฝนตกลงมาปล่อยๆนะนายพราน ไปกู้อวนกันนะครับ เช้านี้บรรยากาศเงียบๆมีเสียงนกร้องครับ ฟ้าก็โปร่งอยู่น่ะ มีเมฆบ้าง แต่ว่าไม่ถึงกับทึบเนาะแต่ว่ามีฝนลงเฉยเลยครับ ฝนล่อลมลมล่อฝนนะช่วงนี้เนาะ
อืมฝนก็ลม
ฝนหนาวเนี่ย ฝนหนาวแหละจะป่วยเอา ก็วางอวนไว้หนึ่งกองเมื่อวันเย็นครับ แล้วก็เมื่อช่วงค่ำมาเลาะเนี่ยได้ปลาอะไรนะนายพราน
ดอกหมาก
ได้ปลาดอกหมากไปตวงเนาะ
ตัวนึง
แล้วก็ตัวเดียวเลยนะ <laughs> เอาเดี๋ยวไปลุ้นรอบเช้ากันครับ ได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่อง ให้ดูบรรยากาศคลองน้ำเค็ม สวยงามครับ แม็กอยู่นี่นะนี่ <laughs> เช้ามาเราเปลี่ยนเรือใช่ไหมนายพราน ตอนมาวางเราใช้เรือไม้นะ <laughs> อ้าวนิ่งเหลือเกินเนาะนายพราน ได้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> ก็มาลุ้นกันครับ หาหากินกันแหละหากับข้าวครับเผื่อได้สักมื้อหนึ่งก็ไม่ต้องซื้อ ลดรายจ่ายนะครับ ก็เท่ากับสร้างรายได้ในตัว
ตัวติดไม้ ตัว
อะไรอ่ะ เอาใบปอ <laughs> แม่ลุ้นเห็นขาวๆครับ ไม้ติดเยอะเลยนะนายพราน วางวางคืนหนึ่งสางหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหม <laughs> สางอวนหนึ่งอาทิตย์วางหนึ่งคืนนะครับ
บัว
ครึ่งกองแล้วนายพราน
อืมขึ้นกองแล้ว
ยังเงียบเนาะ
ยังไม่มีอะไรเลย
ปลาดอกหมากตัวเดียวไม่พอกินนะ <laughs> นายพรานบอกมีลุ้นนะมาอยู่หัวอวนเลยใช่ไหม เดี๋ยวดูครับว่ายังมีเปล่า
ไม่มีว่ะ
มีไหม
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห
ปลาอะไร
หมู
เอา ยังโดนเหรออุ้ยตัวใหญ่ อุ้ยใหญ่มากครับ เอานี่ โอ้โหตัวนี้มาเซอร์ไพรส์เลยครับ แม่มาติดอยู่หัวอวนพอดีนะนายพรานนะ <laughs> โอ้นี่ได้มือว่าตัวนี้แหละครับนี่ ว่าแล้วตอนสาวมาจะถึงมันมีกระตุกใช่ไหม
อืมมีกระตุกจริง
อืม พอครับจบได้กับข้าว <laughs> วางอวนหัวเดียวก็ตัดออกเป็นคลิปสั้นๆให้ดูแล้วกันนะครับ อย่างน้อยๆปลาบูเนี่ยมันก็ปลาราคาแพงอะเนาะนายพรานนะ
อืมปลา
ปลาเนื้อดี แม่นึกว่าจะเงียบแล้วนะนายพรานนะ <laughs> นี่ตกปัก <laughs>
อยู่
นายพรานจับปลาบูโชว์ทิ้ง จะได้ปิดคลิปกัน <laughs> นี่ แบบนี้ได้มื้อแล้วนะนายพรานนะ กับปลาดอกหมากหนึ่งตัวนะ
อืม
อ่ะโอเคก็เดี๋ยว จะเอาปลาเนี่ยไปทำกับข้าวไปทำเมนูอะไร ตัดไปที่ครัวพื้นบ้านแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่ไม่อดแล้วนะ ขอให้ได้ออกหานะนายพราน
ไม่อดแล้ว
<laughs> อ่ะ
สองตัว
ไปครับก่อเตาตั้งกระทะยายยิ้มนะ <laughs> อ่ะใส่ครับ กระเทียมหอมแดงแล้วก็รากผักชีนะ
จ้ะ
ผัดครับ ยังไม่ได้บอกเมนูเลยยายวันนี้ทำอะไรครับ
ปลาบูจื้อจ้ะ
ก็เป็นเมนูส่วนตัวของยายเลยใช่ไหม
จ้ะ
คนแก่ชอบกินนะครับปลาจื้อ ปลาที่เราไปวางอวนได้กันมาสองตัวครับน้อยหน่อยแต่ว่า ก็พอกินแล้วล่ะพอได้กับข้าวแล้วครับ ผัดเครื่องให้หอมนะยาย
จ้ะ
แล้วจากนั้นทำไงต่อครับ
ใส่น้ำจ้ะ
อ่า ใส่น้ำเยอะหน่อยนะยายเอาไว้ซดใช่ไหม
จ้ะ
ระหว่างรอให้น้ำเดือดนะครับก็มาดูนี่ ปลาบู่ตัวหนึ่งนะตัวใหญ่เลยครับแล้วก็ ปลาดอกหมากอีกหนึ่งตัว ยายจะเริ่มด้วยการเหยาะเกลือใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะยาย
จ้ะ
น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาครับ เนื้อสวยจริงๆครับปลาบูนี่ ใครไม่เคยลองนี่ลองนะยาย เนื้อดีขาวนุ่มมากๆครับ แบบนี้เสร็จแล้วก็ตั้งทิ้งไว้รอให้น้ำเดือดจนปลาสุกนะครับ ปลาเริ่มจะสุกแล้วนะยาย
จ้า
ปรุงรสกันต่อเนาะใส่ ราชาชูรส ผลิตภัณฑ์ ที่เขาสนับสนุนเรานะครับกับรสราชารสหมู สปอนเซอร์ใจดีนะยาย
จ้า
อืม ก่อนหน้านี้เราใส่เกลือใส่ น้ำปลาไปนิดหน่อยแล้วนะยาย
จ้า
ปรุงแค่นี้ใช่ไหม
จ้า
เสร็จแล้วครับเมนูยายง่ายๆแบบนี้แหละ คนทางทะเลเนี่ยชอบนะ เมนูจื้อๆเค็มๆมันๆเนี่ยนะยายเนาะ
จ้า
กินกับข้าวสวยร้อนๆสดคล่องคลอครับ ก็เป็นเมนูพื้นบ้านโบราณทางตราดบ้านเรานี่เลยนะยายเนาะ
จ้า
อ่ะสุดท้ายเราจะใส่อะไรครับยาย
ใส่หอม
ต้นหอมผักชีเนาะ
จ้า
อ่ะ โรยหน้าครับนี่ อ่าแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมยาย
เสร็จแล้วจ้ะ
ปลาบูกับปลาดอกหมากจื้อนะครับผมเดี๋ยวมาลองชิมกัน มาแล้วครับนักชิมนะเดี๋ยวจะส่งไปมาสเตอร์เชฟอยู่ครับ ไปชิมอาหารของเชฟเอียนหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> เมนูนี้เนี่ยเปียวก็ไม่คุ้นเคยเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
แต่มาอยู่นี่ก็กินบ่อยอยู่นะ
ค่ะ
อ่ะลองครับ
นี่
เนื้อมันสุดๆจริงๆอ่ะปลาบูไม่รู้จะบอกยังไงครับ นอกจากให้ลองด้วยตัวเอง ขาวฟูนุ่ม หลังๆเริ่ม <laughs> หลังๆเริ่มรู้ตัวแล้วครับเริ่มไม่ใจร้อนแล้วเริ่มเป่า หลังจากหลังจากโดนไปรอบนู้นนี่ ตะลวดอยู่เนาะ
เนื้อนิ่มมาก
<coughs> เนื้อนุ่มเนาะ แล้วก็มัน
หอม
มันมันหอมมันกับที่เราผัดน้ำมันกับเครื่องหอมไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กระเทียมเอยรากผักชีเอย
อร่อยมาก
<laughs> กินกับข้าวเนาะ
ค่ะ
เมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูยายเลยนะครับยาย request ยายชอบกิน อ่ะก็เดี๋ยวให้เปียวปิดคลิปนะ
ค่ะ
อ่ะเลยครับ วางก่อน อันนี้ปิดแบบสองคนอ่ะ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ชอบคลิปแบบนี้
ช่วยกดไลค์กดแชร์เลยจ้า
แล้วพบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับอ่าเป๊ะเนียน <laughs>
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย